สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับวันสำคัญของเนะนะ วันนี้นะคะเนะจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของขวัญชิ้นใหญ่มากในวันเกิดของเนะ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใครที่เกิดตรงกันวันนี้นะ เนะก็จะขอมอบของขวัญที่เนะเองก็ได้รับเช่นเดียวกันนะคะ เป็นของขวัญที่ประเสริฐสุดสูงสุดที่สุดในชีวิตทุกๆคนเลยนะ ของขวัญที่เนกำลังจะพูดถึงนั้นนะคะ ก็คือพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการค่ะ เพื่อนๆทราบไหมว่าพรอันประเสริฐที่ทุกคนเนี่ย จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเวลาถึงวันเกิด หรือในทุกวันเนี่ยเราได้รับพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการนั้นแล้วทุกคนเลยนะ เพราะถ้าหากว่าทุกคนมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือใครก็ตามที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ นี่ได้รับพรประการที่หนึ่งแล้วนะ ถือว่าใครที่บอกว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะ จริงๆเนี่ยเราโชคดีแล้วนะ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะ ข้อที่สองก็คือ เรามีอายุไขที่ยืนยาว ใครที่อยู่มาถึง สี่สิบห้า ปีเหมือนเนเนี่ย ถือว่าเราก็โชคดีนะ เรามีอายุที่ยืนเนาะ เราไม่ได้ว่าเกิดมาปุ๊บตายปั๊บ หรือไม่ได้พิกลพิการหรือลำบากมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเดินเหินหรือทำอะไรได้นะคะ อันนั้นคือพรข้อที่สองนะคะ ส่วนพรข้อที่สามก็คือ การที่เราเนี่ยได้พบพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับใครนะที่มีโอกาสได้เจอเนะ ถือว่าทุกคนก็โชคดีเหมือนกันนะ <laughs> เพราะเนะเนี่ยก็ ก็จะนำศาสนาของพระพุทธเจ้าเนาะ พุทธศาสนาเนี่ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนาะ เนะเป็นคนที่โชคดีก็คือได้พบพระพุทธศาสนา เพื่อนๆก็โชคดี เพราะถ้าใครเจอเนะ เนะก็พาทุกคนไปปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะติดต่อเนะมาได้ ส่วนข้อที่สี่ พรข้อที่สี่ก็คือ การได้พบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราตัวเราเนี่ยได้ปฏิบัติพระสัทธรรมเนาะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ซึ่งการได้เรียนรู้และได้ลงมือปฏิบัติ เราจะรู้เลยว่า อื้อหือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย เป็นสิ่งที่ช่วยให้ ช่วยให้โลกเนี้ยเกิดความสันติเนาะ เกิดความสงบ เกิดความรัก เกิดความสามัคคีกัน เพราะความที่เนได้เรียนรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะ ซึ่งมันคืออะไรนี้ก็จะเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง คนที่อยู่ศาสนาพุทธก็อาจจะรู้แล้ว แต่ศาสนาอื่น คริสต์ ฮินดู อิสลาม หรือว่าจะเป็นซิก หรือว่าจะเป็นยะโฮวา หรือว่าศาสนาอะไรก็ตามนะคะ ถ้ารู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะ เราจะเข้าใจนะว่าจริงๆแท้จริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าท่านจะอยู่ศาสนาอะไรเราทุกคนคือแบบเดียวกันหมดเลยค่ะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะคะ คำว่า คำว่าธรรมชาติเดียวกันน่ะ เราถึงมาเจอกันนะคะ ซึ่งแต่ก่อนที่จะไปถึงธรรมชาติเดียวกันนะ ในขอพูดถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้สักนิดนึงนะคะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ก็คือ หนทางที่จะทำให้เราหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนั่นแหละค่ะ พูดแบบภาษาชาวบ้านเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้สี่อย่าง หนึ่ง ตรัสรู้ทุกข์ คำว่าทุกข์เนี่ยก็หมายความว่า ท่านเนี่ยเห็นความทุกข์ว่ามนุษย์เนี่ยนะคะ จะมีความทุกข์อยู่สองอย่าง ถ้าไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ที่ใจนะ จะไม่เลยสโคปนี้ไปนะคะ ทุกข์ที่กายเนี่ยทุกข์ยังไงทุกคนก็คงจะรู้เนาะ ยิ่งคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง เป็นโรคต่างๆแบบเนี้ย ก็จะรู้สึกว่ามีมันมีความทุกข์ แล้วคนที่ไม่เป็นโรคมะเร็งแล้วรวยด้วยทำไมถึงยังทุกข์ล่ะ ก็เพราะว่าทุกข์ที่ใจไงคะ อืม มันมีทุกข์ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากความยากจน ทุกข์จากสิ่งภายนอกเนาะ กับการที่อีกอย่างหนึ่งมีพร้อมไปหมดเลย แต่ก็ยังทุกข์ เพราะไปทุกข์ที่ใจ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วความทุกข์มันจะทุกข์ได้อยู่สองที่เนาะ ถ้าไม่กายก็ใจของเรานะคะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์ อ่า อันนี้เนี่ยอธิบายให้ฟังง่ายๆ เราจะได้นำไปใช้ได้ เราจะได้รู้แล้วว่า อ๋อ คราวนี้เรารู้แล้วว่าทุกข์เนี่ย ถ้าไม่เกิดที่กายของเราก็จะเกิดที่ใจ อันที่สองที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ สมุทัย คำว่าสมุทัยมันก็คือเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยเป็นทุกข์ เหตุอันนั้นก็คือ ตัณหาหรือความอยากของเรานั่นเองค่ะ อยากที่จะให้หายปวด อยากที่จะให้หายเจ็บ หรือแม้แต่หายแล้วอยากให้มันทรงอยู่ให้มันค้าง ให้มันมีความสุขไปตลอดยาวนาน ห้ามมีความทุกข์แทรกเข้ามาเลย ให้มีคนชมตลอดเวลา ห้ามมีคนด่า ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าความอยาก แล้ว ไม่เข้าใจความจริงของชีวิตเนาะ เพราะว่าความจริงก็คือมันไม่มีอะไร มันคือเราเกิดมาในโลกใบนี้นะคะ การเป็นมนุษย์เกิดมาในภพภูมิเนี้ย ภพภูมิเนี้ยจะมีกฎ ที่ตายตัวคือกฎแห่งสัจธรรม เรียกว่ากฎความเป็นอนิจจัง ความไม่เที่ยง อนิจจังก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วดับไป จะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ทรงอยู่ค้างไปตลอด นอกเสียจากนิพพานนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะรู้เรื่องนิพพานเนี่ย เดี๋ยวเนพาไปเรียน อืม ทีนี้ สาเหตุแห่งทุกข์ที่เรารู้แล้วก็คือความอยากนั่นเอง อยากให้ได้แบบนั้น อยากเป็นแบบนี้ อยากอยู่แบบนี้ตลอด อยากสุขตลอด ไม่อยากทุกข์ ความ ความอยากและความไม่อยาก ก็คือตัวตัณหานั่นเอง มันทำให้เป็นทุกข์ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอุปทาน อยากแล้วยังยึดมั่นถือมั่นอีกเนาะ คำว่ายึดมั่นถือมั่นก็คือว่า เอ่อ สมมุติว่าเราเนี่ยอยากที่จะไม่ทุกข์ พอเราไม่ทุกข์แล้ว เราก็ถือมั่นว่ามันจะต้องสุขอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ไปยึดว่ามัน มันต้องสุข แล้วพอมันไม่สุข มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หรือว่าตั้งใจว่าจะให้เป็น เราก็ทุกข์ แบบนี้เขาเรียกว่าไปยึดมั่นถือมั่น พระท่านถึงมีคำพูดว่าให้ปล่อยวาง <laughs> แต่การที่เราจะปล่อยวางได้เนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการของของสิ่งเหล่านี้ให้ถูกต้องก่อนนะคะ สรุปก็คือทุกข์มันเกิดจากความอยากก็คือตัว ตัณหาเนาะ แล้วก็ความยึดมั่น คาดหวัง คาดหมาย ตั้งเอาไว้ว่าต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ ใครที่มี ความเป็นลักษณะแบบ คนนั้นต้องเป็นอย่างนั้น คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ มันต้อง มันต้อง you have to you have to เนี่ย เขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น มันจะ มันจะหนักนะ แบกเอาไว้อะ แบกความยึดมั่น แบกความที่จะต้องเป็นเอาไว้ มันจะหนัก อ่า อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่อยากเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องอยาก แล้วก็ไม่ต้องยึดมั่นอะไร เข้าใจกฎของความเป็นอนิจจัง มันไม่มีอะไรเที่ยงอะ แล้วเราจะทำยังไง เออ ถ้าหลักมันเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็จะไปสอนวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยออกมาจากสิ่งเหล่านั้น แล้วแก้ แก้ความทุกข์อะเนาะ ก็คือข้อที่สาม นิโรธ นิโรธจะอธิบายก็คือวิธีการ พระพุทธเจ้าท่านบอกถึงวิธีการ วิธีการที่เราจะ สลัดทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นนิโรธ ความหมายของคำว่าจิตเห็นจิตเป็นนิโรธก็คือจิตเมื่อจิตเห็นจิตอะจึงจะเป็นการ วิธีการ เขาเรียกว่าเมื่อจิตเห็นจิตอะจึงจะเป็นวิธีการดับทุกข์ แต่ถ้าจิตไปเห็น อ่า สมุทัยเนี่ย มันไม่ใช่วิธีการดับทุกข์ มันไป ไปเป็นทุกข์เนาะ จิตเห็นจิตเป็นยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ คือจริงๆแล้วเวลาเรามีความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ภายนอก หรือจะเป็นเหตุการณ์จากร่างกาย เพราะทุกข์มันมีสองแบบเนาะ จากภายนอกร่างกายกับในขันธ์ห้าร่างกาย แต่เวลาทุกข์เนี่ย ทุกข์มันเกิดตรงนี้ค่ะ เกิดที่ใจ สังเกตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร มันจะมาลงที่ใจ ตีความได้ว่าเดี๋ยวพอใจ เดี๋ยวไม่พอใจ เดี๋ยวถูกใจ เดี๋ยวไม่ถูกใจ ซึ่งทั้ง action ภายนอก เหตุการณ์ภายนอก หรือตัวเราเนี่ย สมมุติเราหัวเราะเนาะ ยิ้ม เพื่อนๆลองหัวเราะแล้วยิ้มแล้วเพื่อนๆสังเกตที่ใจสิ ใจมันจะเบิกบานนะ แต่ถ้าเพื่อนๆพูดคำว่าเซ็งอะไรเงี้ย ใจมันจะห่อเหี่ยว เช่นเดียวกับถ้าเราเห็นภายนอกนะ เหมือนตอนนี้เรา ถ้าเราไปดูข่าวลบๆอะ ใจเราเนี่ยมันจะเกิดอกุศลเนาะ แต่ถ้าคนที่ไม่หมั่นสังเกตก็จะไม่รู้ พระท่านถึงบอกว่าการปฏิบัติที่แท้จริงต้องมาดูที่ใจเป็นหลักนะ อย่าไปดูที่เหตุการณ์ เนจะเล่าถึงตัวเองให้ฟังนิดนึง เพราะว่าเนเป็นคนที่ปฏิบัติจิตในทุกวันนะคะ เราไม่ได้เป็นพระ แต่ว่าเราเรียนแบบพระเนาะ ทำ ทำเรียนแบบพระเขาปฏิบัติ พระ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ เรา เราต้องปฏิบัติแบบ คือความสำเร็จในเรื่องของธรรมะเราต้องยกให้พระเนาะ เพราะ เพราะจริงๆแล้วพระท่านก็เรียนแบบนี้เราก็เลยต้องเรียนแบบคนสำเร็จ พระในที่นี้ก็หมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะ เนก็ไปอ่านวิธีการของท่าน ซึ่งเนจะเล่าให้ฟังว่าเนเนี่ย เป็นฆราวาส ฆราวาสก็คือคนที่ไม่ได้เป็นนักบวช มีครอบครัว มีสามี มีลูก มีน้องๆที่ มีน้องที่ทำงานอยู่ด้วย มีอะไรต่างๆเนาะ ความข้องเกี่ยวมันจะเยอะค่ะ แล้วครอบครัวเนี่ยมันจะมีเรื่องจุกจิก เรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่างเช่น อ่า เรื่องไม่ถูกใจเรา ทำไมทุกคนไม่เป็นระเบียบ ทำไมเก็บอันนั้นไม่วางเป็นที่ ทำไมไม่ช่วยกันทำ มันจะเกิดเรื่องเนี้ย แต่ถ้าเราคิดเรื่องเนี้ย มันจะก่อภพภูมิที่เรียกว่า เป็นปฏิฆะ ความไม่ขุ่นเคืองเนาะ ความขุ่นเคืองพวกนี้ถ้าสะสมมากๆ อนุสัยของจิตอะ พระพุทธเจ้าจึงบอกให้เธอระวังความคิด เพราะความคิดอะจะสะท้อนการกระทำ สะท้อนคำพูดเนาะ ถ้าเราจิตไม่เห็นจิตเนี่ย มันก็จะเผลอคิด พอเผลอคิดปุ๊บ อนุสัยที่มันมีหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ไปสอง มันจะแตกแขนง ถ้าเคย ถ้าใครเคยได้ฟังเรื่องของ อ่า นิวรอน ก็คือระบบสมองของมนุษย์เนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขามีการ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาได้มีการวิจัยนะว่า นิวรอนก็คือว่าสมมุติวันนี้เราคิดบวกอ่ะ หนึ่ง มันจะเพิ่มมาเป็นสอง เราคิดสอง มันจะเพิ่มเป็นสี่ มันคิดสี่เพิ่มเป็นหก แต่ถ้าเราเผลอคิดลบ ลบมันก็จะเพิ่มในรูปแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันไหนที่ลบเยอะสุด ลบมันก็จะเพิ่มขึ้น มันจะคูณอย่างเงี้ยค่ะ จึงต้องระวังความคิดนะ ทีนี้เนจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าการฝึกของเนเนาะ มันมี มีอยู่ครั้งหนึ่งเนเปิดตู้เย็น แล้วความที่ไม่มีระเบียบของคนในบ้านเนาะ ขวดน้ำที่มันเป็นขวดแก้วอ่ะ มันตกใส่เท้าค่ะ แต่ความที่เราฝึกเห็น คือเนอาจจะสังเกตใจเป็นหลัก จะไม่ค่อยไป เวลาเกิดปัญหาชีวิตจะไม่ค่อยไปดูที่เหตุการณ์ แต่จะ สังเกตที่ใจ ซึ่งหลักการเนี้ยมันก็คือหลักธรรมวิจยะ พระพุทธเจ้าให้ อ่า จะมีสอนเราเนาะว่าให้เราเนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ที่ตัวของเราที่เวลาเราปฏิบัติเนาะ เนก็จะมาดูที่ใจของเราว่ารู้สึกยังไง ซึ่งพอเราเห็นใจบ่อยๆเนี่ย รู้สึก มันจะไม่มีภาษาแล้วนะ ไม่มีสัญญา ก็คือไม่มีคำพูดแล้วว่ารู้สึก แต่มันจะแค่มีอาการเนาะ ซึ่งเนเนี่ยพอขวดมันตกใส่เท้าปึ้ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเนจะจิตมันคุ้นนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนู้นมันก็จะแบบ ใครนะ มันจะวิ่งหาคนผิดเนาะ แต่ทีเนี้ยพอเราฝึกแบบเห็นใจอะ พอเราเห็นมันตกปุ๊บ มันกระเทือนมาที่ใจปั๊บ เรารู้สึกว่าหุยมันแบบมันจึ๊ก พอเราเห็นมันปุ๊บมันดับลงไปเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสภาวะเกิดดับของใจอะ แล้วพอเนเห็นใจอะ ความคิดที่จะไปคิดว่าใครทำอะไรทำมันไม่คิดแล้ว แต่มันรู้สึกแบบ มัน มันรู้สึกดีตรงที่ว่าโอ้โหนี่แหละเนาะความทุกข์อะมันจริงๆมันอยู่แค่นี้เอง แล้วเสร็จแล้วถ้าสมมุติอยากจะให้รู้สึกซ้ำอีกก็ต้องเอาขวดเนี่ยไปกระแทกซ้ำ <laughs> ก็คือไม่ต้องแล้ว เราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดดับอยู่ตรงนี้เองเนาะ แล้วเนก็ไม่ได้ไปใส่ใจว่าใครเป็นคนทำไม่เรียบร้อย เราก็เก็บให้เป็นระเบียบ หรือถ้าเราจะบอกคนอื่นเราก็บอกด้วยจิตที่มันไม่ได้มีความขุ่นเคืองโกรธเคืองอ่ะ เพราะเราไม่ได้สะสมความเป็นปฏิฆะความโทสะหรืออะไรพวกเนี้ย จิตมันก็ไม่คุ้นกับการที่สะสม เพราะเนไม่ได้สะสมพวกนี้เนาะ พยายามอยู่กับความรู้ตัวก็คือว่าอยู่ว่าสังเกตใจอ่ะหมั่นดูใจเนาะ มันจะมีอยู่ถ้าใครได้อ่านหนังสือของพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เราเนี่ยดูใจของเราเนี่ยเหมือนเหมือนแม่โคที่เล็มหญ้าแล้วก็หมั่นเหลือบดูหมั่นเหลือบดูแบบเนี้ย เหมือนแม่โคที่มีลูกอ่อนเนาะ แล้วก็เล็มหญ้าแล้วก็หันมาดูลูกสักทีก็เหมือนเราอะเวลาเราทำอะไรอะหมั่นมาดูที่ใจของเรานะคะ อืม สรุปก็คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์ ก็คือความทุกข์ก็คือร่างกายและจิตใจเนาะ สมุทัยสาเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์ความอยาก ความยึดมั่น นิโรธวิธีการ วิธีการดับทุกข์ ก็คือการหมั่นดูความคิด ดูความรู้สึก ดู เอ่อ ความจำของเรา แล้วก็มาจริงๆอ่ะ ถ้า ถ้าดูความคิด ดูความจำ ดูความรู้สึกมัน มันเยอะไหม มันเยอะเดี๋ยวจะเวียนหัว ดูความรู้สึกที่ใจเป็นหลัก ใจรู้สึกดี รู้สึกไม่ดีอ่ะ รู้สึก ซึ่งถ้าเราฝึกไปในขั้นที่สูงๆ มันจะไม่มี แต่จริงๆอ่ะ กระบวนการของมันทำงานหมดเนาะ แต่คือรัดสั้นก็คือว่า รู้สึกยังไงอ่ะ แค่ แล้วบางทีมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ มันขยุกขยิก มันก็คืออาการแล้วนะ มันรู้สึก อืม อะไรอย่างเงี้ย มันก็คืออาการแล้ว คำว่าอาการเนี่ย มัน มันก็ไม่โล่งไม่โปร่งนั่นแหละ ให้ดูตรงนี้ แล้วทีนี้ดูตรงเนี้ย หลายคนก็ อันเนี้ยเป็น เป็นเทคนิคของเนเนาะ หลายคนก็แบบ ทำไมมันยังเป็นอยู่ อ่ะ บางคนเนาะ ฝึกฝึกไป ปฏิบัติไป เอ๊ะ ทำไมมันยังเป็นอยู่ ทำไมมันไม่หายไปสักทีเนี่ย ไอ้ความรู้สึกที่ คือบางทีอยากให้เบา อยากให้โล่ง เนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะ ว่าอันเนี้ยแปลว่าไม่เข้าใจธรรมชาติของร่างกายและจิตใจ จริงๆเนี่ย ร่างกายและจิตใจเนี่ย เหมือนกับเป็นปรากฏการณ์ เขาก็ไม่เที่ยง เขาก็บังคับไม่ได้ที่จะให้ทรง แบบว่าสบายทั้งวัน กายก็เหมือนกันค่ะ สบายทั้งวันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจปรากฏการณ์เนี้ยเราก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าใจปรากฏการณ์เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ธรรมชาติของเขา เขาเป็นปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์มันอาจจะอยู่แป๊บเดียว พอเราเห็นปุ๊บมันก็หายไปเลย แต่บางปรากฏการณ์เนี่ย โหยาว บางปรากฏการณ์เนี่ย โหแบบ เดี๋ยวมาอีกแล้ว เดี๋ยวมาอีกแล้ว เหมือนฝนน่ะ หน้าฝนเนาะ เอาฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวฝนตกแล้ว ปรากฏการณ์ทางใจเป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน เรามีหน้าที่แค่ดูรู้เห็น แล้วก็ อ้อ เข้าใจ อ้อ เขาเป็นอย่างนี้ อ้อ เขาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราเนี่ยไปคิดถึงเหตุการณ์ภายนอก คิดถึงคนที่กระทำกับเรา มันก็ไม่จบเนาะ มัน อันนั้นน่ะไม่ได้แก้ อันนี้เขาเรียกว่า จิตไปมีไปอยู่กับทุกข์อ่าทุกข์สมุทัยนิโรธ ข้อที่สี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ข้อที่สี่คือมรรคคำว่ามรรคก็คือหนทางที่จะพ้นไปจากระบบเนี้ยเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้วิธีการให้หนทางก็เหมือนแผนที่อ่ะ ก็สำหรับวันเกิดในปีนี้ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงใครที่ป่วยขอให้หายป่วยนะ แล้วขอให้นำพรทั้งสี่ประการไปใช้เพราะทุกคนได้รับเหมือนกันเลยค่ะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตที่มีชีวา อย่าลืมติดตามเนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนะเป็นของขวัญให้เนะแค่นี้เนะก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการหนังสือ หนังสือเพื่อการไม่เกิดไม่ตายของพี่หนิงนะทำมาเนะจะแจกถ้าต้องการเขียนใต้คลิปว่าต้องการเขียนติดชื่อเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ให้เรียบร้อยเนะจะส่งไปให้ นะคะสำหรับหนังสือก็คลิปนี้เนะก็ลาไปก่อนเดี๋ยวนี้จะเอาตัวเองไปทำความดีนะ อันดับแรกก็ต้องไปเอาอาหารให้หมาก่อน <laughs> หมาแม่ลูกอ่อนนะคะ ก็บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนค่ะ